ครับ ขอบคุณค่ะ
เขาบอกเลยนะคะว่าให้แฟนคลับไปรับที่ เขาบอกยังคะ ฮะ ฮะ ไม่ได้บอกเหรอ
เห็นเขาบอกแต่ของเทีย
ฮะ
เห็นเขาพูดแต่ของเทีย
อ๋อไม่ค่ะเขาบอกมาเมื่อเช้าว่าให้แฟนคลับที่จะมารับพวกเราฝากคนมารับได้
สามารถใช่ไหม
ถ้ามาก็อาจจะต้องถ้าถ้าเรารู้ว่าอาจจะแบบมีดราม่าอาจจะต้องเช็คเรื่องของพื้นที่
อืม
ไม่รู้
ไม่รู
เช็คพื้น้ที่ให้ดีว่าไม่ไม่ให้ขวางทาง
Pang nag-volleyball.
จราจรอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะหาตำแหน่งก่อนเพราะว่า นั่นแหละ
จบเลย
คุณไปไอ้นี่มาแล้วเหรอ
หล่อเลย หล่อเลย very cute เดินทางปลอดภัยนะ อิงอิงคนเก่ง อยู่ที่ดุลพินิจเลยค่ะทุกคน
ถามอะไรก่อน
เราเอาไปแค่ข้างในนะ อะไรอ่ะ
Security Big hug หนึ่งทีได้ไหมคะ
อะไรนะ
ขอกอดบลูทูธหนึ่งที
แฟนคลับ
จะกลับแล้วนะคิดถึงส้มตำมาก
จะกลับแล้วนะ คิดถึงแฟนคลับมากอืม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวเขาไปกันแล้ว
ไปงั้นเราก็เข้าไปโหลดของกัน ทุกคน ไปก่อนนะ เพราะว่าต้องไปโหลดของ สี่คันรถ ไปแยะ